เอาละครับ ก็ขอสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะทุกคน เออ ก็ในที่สุดตัวละคร SP ตัวที่สอง ก็ได้กลับมา rerun แล้วเนาะ ก็จะเป็นน้องนิ่งหลงหลงของเราเนาะ มาในแบบเป็นตัวพิเศษนะ จะเป็นตัวรูปหอแก้วเก้าสมบัตินะนะ ฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่ามันมีอะไรยังไงบ้างเนาะ อ่า ก็ไม่ได้มีแค่น้องนิ่งหลงหลงที่กลับเข้ามา rerun เนาะ ก็จะมีโปเซซีมาด้วย เออ รวมไปถึงมีหกปีกมาด้วย หกปีกร่างธรรมดา แล้วก็รวมไปถึงเป็นกายแท้ของหลงหลงด้วยเนาะ ก็ในนี้ก็จะมีกระดูกฟิวชั่นของ ไอมาน้ำแล้วก็นาลีแล้วก็เสี่ยวไปนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นจิตกายแท้นะ ไม่ว่าจะเป็นหอแก้ว หกปีกเสือหรือว่าปีปีตงเนาะ แล้วก็มีกายแท้ของอ้วนไฟกับหัวอู่อยู่ด้วย ก็ ผมก็คงจะไม่ได้สุ่มของพวกกายแท้นะ น่าเสียดาย จริงๆก็อยากจะสุ่มแหละ เพราะอยากจะเอาพลังงานไง แต่ รู้อะไรไหมทุกคน นี่ คือหลงหลงอะมันมันมาในแบบเป็นตั๋วพิเศษไง และคือเรา ผมผมสามารถซื้อได้แค่วันละสิบห้าใบอะ เออ มันไม่มีแพ็คอื่นอีกเลยอะ ที่เหลือมันเป็นแพ็คของ ไอ โพเซซีโพเซซีมันใช้เป็น ตั๋วธรรมดาเนาะ เออ เสียดายมากๆเลยว่าทำไมมัน เป็นตั๋วธรรมดา ไอ้ตั๋วพิเศษ อ่านี่ ก็ผมจะค่อยๆสุ่มกันแล้วกันนะ ก็ถ้าเกิดว่าผมซื้อทุกวันผมจะได้ประมาณเก้าสิบนะ ก็น่าเสียดายที่ผมก็คงจะไม่มีโอกาสได้กระดูกของนาง นี่ เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห อีกไกลแสนไกล เออ แต่ลืมบอกไปนะว่าไอการมาของมันครั้งนี้ มันยังมี skin อยู่เนาะ เพราะว่ามันมาครั้งแรกของเซิร์ฟเวอร์ผมเนาะ ก็เดี๋ยวดูของรางวัลอัพดาวกันก่อนนะ ขึ้นสี่ดาวได้ตั๋วสิบใบเนาะ ขึ้นห้าดาวได้ตั๋วสิบห้าใบ แล้วก็ขึ้นหนึ่งดาวแดงได้ตั๋วยี่สิบห้าใบนะ ขึ้นเท่าไหร่สองดาวแดงได้ตั๋วห้าสิบใบ ขึ้นสามดาวแดงได้ตั๋วห้าสิบใบ ขึ้นสี่ดาวแดงได้ตั๋วห้าสิบใบ แล้วก็ขึ้นห้าดาวแดงก็ได้เป็น skin ของน้องเลยนะ เออ ก็เดี๋ยวไหนๆเราก็มีแค่สามสิบเนาะ เดี๋ยวผมขอสุ่มเลยก็แล้วกัน อย่างน้อยเราก็ได้สุ่ม เอส พี ตรงนี้นะ แต่จริงๆอยากได้มากเลย ถึงไม่มีกระดูกก็ขอมีตัวไว้เล่นสักหน่อยอ่ะ เพราะว่าตัวน้องค่อนข้างดีนะ เออ ยังเป็น meta อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของ จีนในตอนนี้เนาะ ไป จริงๆอยากให้ออกก่อนมากเลยอะ ไม่อยากแบบโดนการันตีอะ คือกระดูกเนี่ยมัน มีก็ได้ไม่มีก็ได้อะ โอ้ ม่วงเลย ม่วงสาม มาสนา โหเงียบกริบ อย่างนี้ก็คงได้สุ่มวันละสิบห้าใบไปเรื่อยๆอะ ยังไงครับ เฮ้ยโอ้โหมาส่งทองโอ้โหแต่ไม่ได้อยากได้สีทอง เป็น ปักเป้าครับอันนี้นะจุดจุดชิง โอ้โห
我将是你最锋利的刀刃。
โอเคมันก็ยังดีอะที่มันได้เป็นตัวใหม่หมดเลยนะ แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเกิดว่า ให้ลงลงมาเลยมา ลุ้น เอส เอส อาร์ สักหน่อยแล้วกัน ก็น่าจะละ เอ้ยขอให้ได้เถอะ มีอะไรบ้างเนี่ยโอเคมีมีครบทุกตัวเนาะ มาเลยน้องลงลง
绚丽的华光，
ไป
剑士无形，
โอ้โห
夺命无声。
คันสอนน้ำแข็งก็เป็นตัวที่แบบว่าออกมายากมากเลยนะ ก็คือนานๆทีจะจะเห็นนางออกมาแต่ก็ถือว่าโอเค
剑士无形，
อย่างน้อยเราก็ยังมีโอกาสที่จะ
夺命无声。
หานางอยู่อีกประมาณเจ็ดวันนะเออก็จะได้อีกประมาณหนึ่งร้อย ร้อยกว่าใบมั้งเอ้ยเก้าสิบใบเก้าสิบใบ ก็น่าเสียดายที่มันแบบมันมาเป็นตั๋วพิเศษนะถ้าเกิดว่ามาเป็นตั๋วธรรมดาเราก็สามารถใช้เพชรซื้อได้หลายหลายอันอยู่เนาะ โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจเน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ